กินดีอยู่ดีค่อยมีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตั้งใจจะทำอะไรให้เจริญเจริญ สวัสดีปีใหม่ครับผม วันนี้เรามาปั่นจักรยานกันครับผม เส้นทางนี้ไม่ได้เข้ามานานมันก็ยังโหดเหมือนเดิม <laughs> เข้ามาทีไรเหนื่อยทุกทีเส้นนี้ ปั่นเข้ามาได้ระยะทางประมาณ21กิโลแล้วเราก็วนหัวกลับ ตอนขาเข้านี่ลม ส่งท้ายไปเนี่ยโอ้โหปั่นสบายมากแล้วกะไปแล้วเชียวว่าขากลับ เจอลมโต้หน้าแน่ตีหน้าโอ้โหโคตรเหนื่อย ตอนที่ทำการถ่ายอยู่นี้กิโลเมตรที่22ประมาณนั้นครับผม หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักสักก่อน เราเหนื่อยเราก็ต้องพักนะครับผม <laughs> หอบแดกอะ เหลืออีก20กิโลจะถึงบ้านเรา ตอนแรกตั้งใจไว้ว่า พอถึงบ้านปุ๊บเราจะเลยไปอีกสักหน่อยให้ได้วันนี้กะจะเอาสัก50กิโล พอปั่นโต้ลมไปเรื่อยๆ <laughs> คานเป็นเต่าอย่างนี้โอ้ไม่ไหวพอถึงบ้านเลี้ยวเข้าบ้านเฉยเลยไม่ไปละ สรุปไม่ได้เลย50โล เสียงลมตีโคตรแรงอ่ะ ช่วงปีใหม่ก็รถลาเยอะนะครับผม ถนนสายเอเชียนี่โอ้โหเต็มถนนเลยอะเยอะมากอะ นี่มาปั่นสายรองเนี่ย ไปได้ทีละหน่อยหมดแรงก็พักเนาะ มีแรงก็ไปต่อ หมดแรงก็พัก เห็นธงด้านขวามือนี่ที่มันตีมาทางด้านใส่หน้าเรานี่แบบ เห็นแล้วมันท้อแท้ ไม่มีกำลังใจจะปั่นเลย <laughs> ไม่ได้ โคตรเหนื่อยอะ โอเคครับ ขอจบการบันทึกเทปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีปีใหม่ครับผม
คุ้มราคาไม่ผิดหวัง